สวัสดีครับ พี่น้องครับมื้อนี้พบพ่อครับคู่หนุ่มคือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้สิไปอ่า หาแม่โตไปบ้านแม่โตครับ บัดนี้มื้อนี้มีเซอร์ไพรส์ครับพี่น้องนะครับพี่น้องมื้อนี้แม่โตสิบ่ล่ำ แม่โตสิเฮ็ดหยังแม่โตสิเฮ็ดหยังให้เบิ่งเอาพี่น้องมาติดตามกันครับไปครับออกเดินทางครับผม มาบ้าพี่น้องออกเดินทางกัน
นั่งหลังนั่งหลัง
เอาพี่น้อง ออกเดินทางครับผม โอ้ฮ้อนขนาดมื้อนี้ เป็นไงตากล้องฮ้อนบ่มื้อนี้
ฮ้อนครับฮ้อน
วันนี้ไปกับน้องแดน กับตากล้องนะครับ มื้อนี้แม่ตู่ มีเซอร์ไพรส์ แล้วว่าเขามาโลดเขามาหาแม่โลด แม่มีแนวแนวอันมวลมวลก็ล่ำสู่ฟังมาสั่นว่า ไม่ยังน่ะแนวมวลมวลก็ล่ำปิดไว้ดูประตูเนี่ย บ่เขาต้องปิดเชียบไหม ประตูปิดบ่เขาพี่น้องเอาบาดนี้เขา
หมู่สี่
เขามาเล่นน้ำคุแม่แหน่คุณครูว่าซั่นแม่มีแนว มวลมวลเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้ฟังมาซั่นว่า ล่ำบ่แม่ว่าซั่นว่าคันล่ำผมเดี๋ยวแค้นไปนำซั่นดอก บ่บ่บ่ว่าซั่นว่า
เราสิพาตั้งวงครับ
ฮะ
เราสิพาตั้งวง
ตั้งวง บ่รู้เลยครับ ไปครับพี่น้องครับเดินทางครับ ครับพี่น้องครับ บ้านนี้เดินทาง มาไกลที่ฮอดบ้านแม่โตแล้วครับเบิ่งทางครับพี่น้อง สุดยอดครับ มื้อนี้มาเดินทางมากับน้องเดียนนะครับน้องแบงค์ตากล้องนะครับ แม่โทรหาล่ะเลยแม่ร้านกันนี่เขามาบอกแม่โทรบอกแม่ให้เด้อว่าซั่น แล้วผมก็เลยโทรไปแล้วแม่ว่า เขามาเลยแม่กำลังเกี่ยเกี่ยยางงัวอยู่ว่าซั่น เพราะว่ามื้อนี้แม่โตบ่ได้ปล่อยงัว ไกลฮอดแล้วพี่น้อง นี่ล่ะทางเข้าบ้านน้องชูใจ เป็นไงเนาะพี่น้องฮ้อนคือกันกับทางนี้บ่เมืองอุดรคือฮ้อนแท้ เพื่อบันดุงคือฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้ ออกจากห้องแอร์บ่ได้เลยพี่น้องออกมานี่เฮ้ย สุดยอด มื้อนี้ก็อยู่แต่ในห้อง โอ้โห ฮ้อน วัดมัน เขาวัดโอ้วัดทางเขาบ้านก็โอเคอยู่เด้แต่ว่าทางทางหลัง มีแต่หินเฮียครับ นี่ครับบ้านของน้องชูใจบ่อยู่ไกลครับ อยู่กลางบ้านพอดีพอดีเลยฮอดแล้วครับพี่น้อง ถึงแล้วบ้านน้อง ชูใจเพชรบ้านแพง หรือว่าบ้านแม่ตู่ของเขาเลยครับพี่น้อง โอ้ยฮอดแล้วครับบ่ลงละอันนี้ท่านน่ะลง มามากองมัน ฮอดแล้วครับฮอดแล้วฮอดแล้ว ฮอดแล้วครับ ฮอดแล้วครับฮอดแล้วครับง่วง ฮอดแล้วครับแม่สวัสดีครับ โอ้โหมื้อนี้ก็แต่งตัวสวยแล้วมื้อนี้
<laughs> บ่ทันได้แต่งเด้เนี่ย
เป็นไงครับเมื่อคืน
อืม
โทรลูกสาวโทรหาไว้มื้อนี้
อันโทรมาแล้ว
บ่
อืมยังยังง่วงนอนอยู่
โอ
<laughs> หว่างบ่ายสองนั่นล่ะ
้ โอ
อือยัง้ง่วงนอนอยู่นอนบ่ทันได้ตื่นอยู่แม่
คือว่าเกียร์ง่วงเขาก็แล้วบ่เอาหยังให้มันครับ
เกี่ยงงัวเราก็แล้ว เอาเฟืองแล้วก็กากน้ำตาลแล้วก็ห้ำ
อ๋อเฟื่องผสมกากน้ำตาลแล้วก็ห้ำครับพี่น้อง
กากน้ำตาลผสมกับน้ำโรย
มื้อนี้อีแม่สิเฮ็ดหยังสู่ฟังก็บ่แม่นอันลำสิเฮ็ดอีหยังสู่ฟังก็ว่า
แม่ว่าสิเหลือให้ฟัง
โอ้แหล่ครับพี่น้องโอ้มีเสื้อไผ่ก็คือแหล่ให้ฟัง แหล่ก่อนอีหยังครับชื่อว่าก่อนหยังครับก่อนแหล่
อัน วิญญาณแม่ ดวงวิญญาณแม่
อ๋อดวงวิญญาณแม่เนาะครับ โอเค
ถ่ายชุดเกิน
โอ้บ่ทันได้เปลี่ยนชุดบ่ดิเอาผมว่าเป็นชุดงามเหรอแม่
<laughs> บ่ทันได้เปลี่ยน
เอาครับพี่น้องระหว่างที่แม่เปลี่ยนชุดเดี๋ยว คุณหนุ่มสิตั้งเครื่องถาเด้อมากับทีมงานเดี๋ยวให้ทีมงานนายแดดเหนียวกับนายแบงค์ตั้งเครื่องถาครับไปเฮาเอาตู้ลำโพงลง ป้าดอีแม่แต่งตัวแล้วแล้วครับพี่น้องเป็นจังได เออเพราะว่าแม่ว่าคันล่ำก่อนนี่ธรรมดาครับแต่ว่าคันเทศแหล่นี่แม่จัดเต็มแม่ว่ามื้อนั้น เดี๋ยวมื้อนี้สิมาให้แม่แหล่สู่ฟังครับพี่น้อง ก่อนก่อนยังก็แม่
ลองเบิ่ง อันดวงวิญญาณแม่
ดวงวิญญาณแม่นะครับ หาหม่องครับพี่น้องโอ้บรรยากาศ
มองนาง ไว้หลังใส่หัวสิบ่
แม่นครับ
โอ้ยเหงื่อแหม
บักควันเลยแหละ
พัดลมบ่วะ
เอาพัดลมก่อนบ่ครับได้หมดเด้ครับ
พัดลมก่อน บ่ไหวบ่ไหว
โอ้ฮ้อนแห้งครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้อง เมื่อไปอ่าสีธาตุ เมื่อไปส่ง เมื่อไปส่งน้องแคทกาฬสินธุ์นะบ่ครับ นี่ครับ ขี่กระมวยครับมาลัก ขาสตาร์ทอีแม่ครับโอ้ยเงินไหล ครับมาลักมาหาลักมาหาลักหาฉกของกันเนาะ แม่ว่าโอ้เขาลักขาสตาร์ทเลยแตกว่าท่าน อันตรายเด้พี่น้องบ่ธรรมดา เด็บแบ่งต่อปัก
ออกน้ำมาสิเงาเติบอยู่ดอก เงาอยู่
บรรยากาศครับพี่น้อง เดี๋ยวสิให้อีแม่แหล่สู่ฟัง มันม้วน ครับ
เหลือช้างเลยวะ
เรียกก่อนยังก่อนแม่
ดวงวิญญาณแม่
ดวงวิญญาณแม่เนาะครับเนาะ โดย แม่โต นะครับ แม่ของ น้องแคทชูใจนะครับ เพชรบ้านแพงเนาะ
ค่ะก็สวัสดี ท่านผู้ชมที่หลายๆคนที่คอมเมนต์เข้ามาหาแม่ บอกเอิ้นหาพ่อโจว่าเอาแม่ไปขึ้นเวทีทำน้องแคทแนว <laughs> น้องน้องชูใจแนวกับนี้
<laughs> ครับ
กะทั้งเบิดภูมิที่ภูมิฐานภูมิบ้านภูมิวัดกะขออย่าได้อันผิดพลาดประการใดขอให้เลื่อนให้ไหลตามคำขอของพี่น้องเด้อ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธเป็นที่ตั้งธัมโมเป็นที่เพิงคุณโยมเอ้ยสังโฆสุขเรื่องเรื่องให้ไปถึงเด้อพี่น้องอย่ามัวจ้องแต่แม่โขง ตรงเข้ามาทั้งปีทำความดีปีละเทือบุญเข้าสากจังแม่นดีเอาเหลือซุ่มญาติมิตรพี่น้องมาโฮมตุ่มอยู่วัดว่า บัดนี้ จะได้ขอเก้าเกี่ยวเว้าเกี่ยวดวงวิญญาณ นับแต่เลยสังขารพาคนนอไก่เวน ไปเที่ยวทางคนละเส้นดวงตะเวนคนละหน่วย พ่อแม่เอ่ยเกิดเป็นคนกะสร้างสวยมีลูกหลายบ่ได้ใส่บ่มีใดดอกเพิงเพียง พอตายจากชาตินั้นก็อาภัพดับหาย กลายเป็นดวงวิญญาณก็บ่ดีพอดี บ่มีไผมานำสีหนทางไปบอกปอง ซุมญาติมิตรพี่น้องตลอดซุมลูกเต้า บ่มีใดดอกแต่งบุญ ยังก็เป็นบุญบุญบ่ไปเกิดไปขาน บาปบ่มีพ่อเมตตายมพิบาลเว้า ไปขอของขอเข้า ลงคุมใด บ่ได้ง่ายหมอนรกยังใหญ่หายเพิ่นให้คนบาปหายคนดีนั่นบ่ให้ลง ไปสวรรค์ก็บ่ได้บ่ทันลาบเอากองบุญ ลูกกะเนละคุณเบิดบ่แต่งบุญพอดี ตายเป็นผีดวงวิญญาณได้ลอยลง เป็นสิบสิบเศร้าปี บ่มีได้มองสิอยู่ โอ้ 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 อยู่น้ำขอแก่หัว ขัวบ้านป่าบักเหยา หอดวันศีลเพิ่นกะจังให้เข้าไปอยู่ในวัด คอยทาบเอาของทานจากลูกหลานไว้พระสงฆ์เจ้า ก็เลยกลายเป็นผีกะอึดเข้าเป็นวิญญาณพยาธิหัว จากยามใดลูกสิแก่เข้าให้ทำบุญได้ว่าสูงหา เหลือ ใจเด เด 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 เพียนยันแม่หลุดอ่อนลา ย่อยยังน้ำตาไหล สิไปหาบุตรีสิไปหาบุตตา ลูกตนจังได้ได้ แนวโตเป็นวีแล้วสิสูญลงให้มันทั่ว อยู่น้ำกอกแก่หัวเดียวนี้ตั้งแต่นั้น อยู่ตามแถวหมู่บ้านนั้นขวบบ่ไปใส่ ลูกบ่ทำบุญหาบ่ส่งผลก็เลยเกิด ลูกสองคนอีนางลา กาบชายเอ้ยอายผู้ใหญ่ จากยามใด ลูกสิแก่เข้าให้ ทำบุญ ผู้ไล่แล้วก็แม่ตุน คอยมือใดแล้วก็เกิดจนมาหอดหลายปีกลายเป็นเดือนพันพันกลายไปหลายมือ ได้อยู่ไป คันแนวนี้จนอึดหิว กะลิ้วลี พี่บ่มองน้องบ่ไก่กุศลให้บ่สงหา เป็นเจ้าของป่าสาบ่ฮู้ว่าแต่ปีใด จังสิมีกองบุญแจกเข้าหามารดาเจ้า กลางคืนมา มารดาเจ้า อยู่กำแพงหัวแก่แก่ ลูกลืมพ่อลืมแม่ ตัดสวัสดขาดสิ้นวิตีนสิ้นก็แม่นหาย มารดาตายลูกบ่ฮู้ ว่าแม่อยู่แนวใด ลาคำเอ่ย ลูกโตไหลลืมลากะไหลความมันดาเลี้ยง บอกน้ำกาโกเอียงวอนเป็นเสียงไปบอกลูกผู้ขาเนี่ยเด้อ เด้อ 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 บอกว่าผู้เป็นแม่คอยถ้ากินข้าวแก่ปั้นมานานสากะส่วนยาม บอกอีนางบอกบากข่าวให้คอยเมียเด้อพวงกา บอกเข้ามา ทำบุญหาแพ้กุศลมา ด้วย คันบ่มีหยังเก่ากวย วีเดียวกับข้าวกองถ้วยผสมเด้อแม่จังสิได้อิ่มท้องมารดาเจ้าแม่ผู้ตาย บ่ได้ขาเคลื่อนย้ายออกไปที่ทางใด เวียนยันวนเวียนขออยู่หล่อแขนแก่หัว เวียนยันหัวแต่เมาให้ คอยมือใดก็แรงเป่า โอ้ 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 ตายเป็นผีบ่ได้กินหอด เขาว่าลูกเต้าบ่ห่วงน้ำลูกสองคนบ่ฮู้ซ้ำความสั่งแม่ของตนลาคำเอ้ยบ่มีไผหัวสาว่าสิทำบุญได้คือว่าหมู่เจ้านั้นหัวแต่ไปเล่นนอนเว้นบ่ฮู้ตื่นฮอดยามค่ำยามคืนลูกก็ได้หูซ้ำว่าคุณแก้วอีแม่ตนหมูเขาแตกอยู่จนจนไหลลังเข้ามาวัดบัดลูกโตบ่เห็นเลยหอดบ่มาทำบุญซ้ำจากแม่นคำอีหยังแล้วสั่งลืมลายทิมพ่อแม่ลาคำเอ้ยได้สิบปีตั้งแต่คอยถ้ากินข้าวแจกปั้นบุตรีเจ้าหลดบ่ทำจนว่าได้ลวงลำมาหอดสิบปลายปีลูกเพิ่นมีบุตรีลูกเพิ่นมีบุตตาเอาผ้าบังสกุลไว้เลี้ยวไปเห็นเขาพุ่นเต็มอารามทุกท้องถิ่นบุญเขาสากประดับดินปีละเทื่อทอนั้นได้ผ้าสร้างแต่แม่ยังเสียงกองดังตึงตังลูกของแม่บ่ฟังเสียงหมู่เขามานำกันแม่ก็เห็นจนหมดสิ้นหรือว่าจำเป็นล้นแนวใดน้อลูกของแม่คือว่าคิดเห็นแต่ข้าวแม่เลี้ยงแต่น้อยน้อยแม่แพงเจ้าสำนวยตาบาดว่าเบิดแม่แล้วบุญคุณแม่เจ้าลืมลงลาคำเอ้ยแม่ก็คอยแต่กลางคืนจนหุงตามาเศร้าแม่นั้นเห็นแต่ไทยบ้านน้ำเข้าป่าอาหารมาแจกหัวบุญคุณแม่นั้นมีบ่เคยได้สอนสั่งไว้มาสอนให้ลูกสร้างลืมยามเมื่อฟ้ามืดคืมเวียนยันแม่ก็ลุกฟูนโอน เวียนยานคอยมาโดนคู่สุปีบ่เห็นเจ้า ประเพณีทำบุญแจกเขาหรือประดับดินปีละเทือ แต่เขาปั้นเพียงเล็กน้อยแม่ค่อยทาอยู่ยังคืน ท่านแม่หูจังสีเขาเมื่อแม่บ่ทันตาย สิขายกินให้มันหมดอันให้นาและตากา กับทั้งเฮือนสันพร้อมหัวคุ้ยและเป็ดไก่ เอาไปทานทอดไว้ยังสิได้ดอกเพิงบุญ เมื่อนี้เบิดหวังแล้วบุญเขาหัวประดับดิน ลูกก็กินทันน้ำห่วมปีสิหิวล้น อดทนไป เมื่อหน้าสิมายามเยี่ยมแว ฟังเอาเด้อพ่อแม่ เวียนยานขอสั่งไว้อย่าลืมให้ว่าแต่งบุญ คอยมือหน้าพุ่นหาลูกทรงสกุลหา แจกข้าวน้ำมันดาหาวิญญาณสิรู้ทน เวียนยานของยายเฒ่าสิมาของมือหน้าต่อ หา ลูกเขาคือพอได้ทำสร้าง ส่วนกุศลดอกเด้อลูกคำเอ้ย เอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยนอ
โอ้ยคักกระดาษพี่น้อง แม่โตครับแม่ของน้องชูใจครับ เป็นจังไดพี่น้องเทศแหล่ก่อนเอียงก็แม่
ดวงวิญญาณแม่
บ้าจังไดจังจำได้สิบห้านาที ครับผมดวงวิญญาณแม่ซีหนากระดาษว่าท่านนี้แม่ว่า
สีหน้ากระดาษ
พี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจให้แม่โตแล้วก็คู่หนุ่มในเด้อครับ พี่น้องครับโอ้สุดยอดครับก่อนนี้สุดยอดพี่น้องฟังเราเป็นยังไงคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ยบ่อยากไกลจากหนาเวลาหักมาไหลบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นผดวนมาสุดท้ายนี้คู่หนุ่มขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับแม่โตสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ